สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็อยู่ในช่องเคมีง่ายๆ สไตล์ครูยงค์ค่ะ ให้ลูกๆเปิดเอกสารไปที่หน้า 29 นะคะ วันนี้เราจะมาเรียนในเรื่องการพิจารณาการละลายน้ำของสารประกอบไอออนิกนะคะ สภาพละลายได้ สภาพละลายได้ก็จะหมายถึงความสามารถของสารที่จะละลายในสารละลายอื่นจนเป็นสารละลายอิ่มตัวนะคะคำว่าสารละลายอิ่มตัวก็คือมันไม่สามารถละลายได้อีกแล้ว ก็คือละลายได้มากที่สุดแล้วนะคะ โอเค การบอกสภาพละลายได้เนี่ยมักจะบอกหยาบๆนะคะ หยาบๆ แบ่งออกเป็น 3 ระดับด้วยกันนะคะ 1 ก็คือละลายได้ดีคำว่าละลายได้ดี หมายความว่ามันจะละลายได้มากกว่า 1 กรัมในน้ำ100 กรัม นิดเดียวนะ แค่กรัมเดียวนะคะ แค่กรัมเดียวแค่ 1 กรัม เราก็ถือว่าละลายได้ดีแล้วนะคะ ระดับที่ 2 ระดับที่ 2ละลายได้เล็กน้อยคำว่าละลายได้เล็กน้อย หมายถึงหรือละลายได้บางส่วนเนี่ย มันจะหมายถึงมันละลายได้มากกว่า 0.1 กรัม แต่ไม่เกิน 1 กรัมนะคะ ในน้ำ100 กรัม หรือ 100 มิลลิลิตรนะคะ ส่วนระดับการละลายระดับที่ 3 คือไม่ละลาย หมายถึงมันละลายได้น้อยกว่า 0.1 กรัมคำว่าไม่ละลายไม่ได้หมายความว่ามันไม่ละลายเลยนะ แต่มันละลายได้น้อยกว่า 0.1 กรัม ในน้ำ100 กรัมนะคะอ้าวฟังแล้วหยุดคลิปวิดีโอแล้วลองทำแบบฝึกหัดที่ 5 ดูนะคะ เสร็จแล้วนะ เสร็จแล้วเรามาดูเฉลยกันเลยนะคะ ในแบบฝึกหัดที่ 5 เนี่ย จงบอกระดับการละลายของสารประกอบไอออนิกต่อไปนี้นะคะตัวแรกเลยข้อที่ 1 แคลเซียมคาร์บอเนต แคลเซียมคาร์บอเนตนี่เราดูสภาพละลายได้ มันเท่าไหร่คะ 0.001 กรัมขออภัยค่ะ 0.0013 กรัมต่อน้ำ100 กรัม เข้าระดับไหนคะ มันน้อยกว่า 0.1 เนาะ เมื่อมันน้อยกว่า 0.1 มันก็อยู่ในระดับไม่ละลาย โอเคไหม ต่อไปแคลเซียมคลอไรด์แคลเซียมคลอไรด์มันละลายได้เท่าไหร่คะ 83 กรัม โห เยอะมากเลย มากกว่า 1 กรัมเนาะ ถ้ามากกว่า 1 กรัม แปลว่ามันละลายได้เป็นยังไงคะ ละลายได้ดี มากกว่า 1 กรัมละลายได้ดี ข้อที่ 3 โพแทสเซียมฟอสเฟต โพแทสเซียมฟอสเฟตละลายได้ 106 กรัม ดีกว่าเมื่อกี้อีกนะคะ แสดงว่าตัวนี้มันมากกว่า 1 กรัม ก็อยู่ในระดับละลายได้ดี ข้อ 4 แมกนีเซียมไฮดรอกไซด์ แมกนีเซียมไฮดรอกไซด์เนี่ยละลายได้เป็นยังไง 0.0009 กรัม น้อยกว่า 0.1 กรัม ก็แปลว่ามันไม่ละลายนะคะ ไม่ละลาย ส่วนอีตัวนี้อ่ะ 0.19 กรัม มากกว่า 0.1 เนาะ แต่ไม่ถึง 1 กรณีแบบนี้ก็จะอยู่ในระดับละลายได้เล็กน้อย หรือละลายบางส่วนนะคะ เลดทูซัลเฟต 0.0045 มันน้อยกว่า 0.1 ถ้าน้อยกว่า 0.1 แสดงว่าอยู่ในระดับไม่ละลาย ข้อที่ 7 ละลายได้ 76 โอ้ 76 มันมากกว่า 1 แสดงว่าอยู่ในระดับละลายได้ดี ข้อที่ 8 0.0015 0.0015 มันน้อยกว่า 0.1 เพราะฉะนั้นอยู่ในระดับไม่ละลายนะคะ เลดทูไนเตรตละลายได้เท่าไหร่ 60 กรัมเลย มากกว่า 1 เนาะ มากกว่า 1 แปลว่าละลายได้ดีนะคะ แมกนีเซียมซัลเฟต 44.5 โห มากกว่า 1 ก็แสดงว่าอยู่ในระดับละลายได้ดี เป็นไงคะ ง่ายไหมคะ ง่ายเนาะ แต่ถ้าสมมุติว่าเราไม่รู้ว่าสารเนี้ยมันละลายกี่กรัมต่อน้ำ 100 กรัมนะคะ เราจะมีหลักในการพิจารณายังไง ว่าสารนี้ละลายได้หรือไม่ละลาย ให้ลูกๆเปิดเอกสารไปที่หน้า 30 ค่ะ ในหน้า 30 นะคะ เราจะมาพิจารณาการละลายน้ำของเกลือหรือของสารประกอบไอออนิกนะคะ ในประเด็นที่เราไม่รู้สภาพการละลายของมันนะคะ <coughs> ซึ่งมีข้อสังเกตง่ายๆ ดังนี้ ข้อที่ 1 เลย ถ้าเป็นเกลือของโลหะแอลคาไลน์คำว่าโลหะแอลคาไลน์ก็คือโลหะหมู่ที่ 1 นะคะ โลหะหมู่ 1 โลหะหมู่ 1 มันจะมีประจุเป็น 1 บวกเนาะ 1 บวก ทุกชนิดเลย มันจะละลายน้ำได้ดี ละลายน้ำได้ดีนะคะ ในประเด็นที่ 2 ถ้ามันเป็นเกลือของแอมโมเนียมไอออน แอมโมเนียมไอออนก็มีประจุเป็น 1 บวกเหมือนกันค่ะ เนี่ยประจุ 1 บวกเหมือนกัน กลุ่มใดที่มันมีประจุเป็น 1 บวก มันก็จะละลายน้ำได้ดี สรุป 2 ข้อนี้นะคะ สรุปรวมว่าถ้ามันมีประจุเป็น 1 บวก ประจุ 1 บวก มันจะละลายน้ำได้ดี เราเช็คค่าประจุของมันได้เลยนะคะ 1 บวกละลายน้ำได้ดี ข้อสังเกตง่ายๆเนาะ 1 บวกละลายน้ำได้ดี ข้อที่ 3 ค่ะ เกลือของโลหะในหมู่ที่ 2 หมู่ที่ 2 2A 3A ถ้า 2A 3A จับกับไอออนลบที่มีประจุเป็น 1 ลบ 1 ลบเช่นคลอไรด์ไอออน โบรไมด์ไอโอไดด์ 1 ลบหมดนะ ไนเตรต เห็นไหม อันนี้ 1 ลบหมดเลย 1 ลบหมดเลย กลุ่มนี้จะส่งผลให้มันละลายน้ำได้ดี แสดงว่าเมื่อกี้ 1 บวกละลายน้ำได้ดีเนาะ อันนี้ 1 ลบค่ะ ไอออนกลุ่มใดที่มีประจุเป็น 1 ลบ มันก็จะเป็นยังไงเช่นกันคะ ละลายน้ำได้ดี เห็นไหม 1 บวกหรือ 1 ลบรวมกับไอออนตัวไหนก็ตาม มันจะละลายน้ำได้ดี แต่มันมีข้อยกเว้นค่ะ ข้อยกเว้นของมันคืออะไร ข้อยกเว้นคือเกลือไฮดรอกไซด์ อันนี้มีประจุเป็น 1 ลบค่ะ เกลือไฮดรอกไซด์ของหมู่ 2 หมู่ 3 นะคะ หมู่ 4 และโลหะทรานซิชันมันไม่ละลายน้ำ หรือถ้ามันละลายน้ำมันก็ละลายได้เพียงแค่เล็กน้อย ไปดูกันเลยเช่นค่ะ เช่น Mg มันอยู่หมู่ 2 ค่ะ ถ้ามันสร้างพันธะกับไฮดรอกไซด์ไอออน มันจะได้เป็นสารประกอบแมกนีเซียมไฮดรอกไซด์ เห็นไหมคะ หรืออะลูมิเนียม อะลูมิเนียมมันอยู่หมู่ที่ 3 สร้างสารประกอบกับไฮดรอกไซด์ก็จะได้เป็นอลูมิเนียมไฮดรอกไซด์นะคะ หรือทรานซิชันเช่น Fe เหล็กนะคะ เหล็กประจุ 3 บวกรวมกับไฮดรอกไซด์กลายเป็นไอออน3ไฮดรอกไซด์นะคะ 3 ตัวนี้ เนี่ย สามตัวนี้เป็นสารประกอบไฮดรอกไซด์ของหมู่ 2 หมู่ 3 และทรานซิชัน 3 ตัวนี้ก็ไม่ละลายน้ำนะ มันจะไม่ละลายน้ำ หรือถ้ามันละลายได้ มันก็จะละลายได้เพียงแค่เล็กน้อยนะคะ อย่าลืมนะคะคำว่าไม่ละลายน้ำในที่นี้คือละลายได้นะ แต่มันละลายได้น้อยกว่า 0.1 ข้อที่ 4 กันเลยนะคะ ในข้อที่ 4 นี่เกลือของโลหะหมู่ 2 หรือหมู่ 3 กับไอออนที่มีประจุ 2 ลบกับ 3 ลบนะคะ เช่นอีตัวนี้เห็นไหมประจุ 2 ลบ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  3 3 ลบ 2 ลบเนี่ยแบบนี้จะส่งผลให้เกลือตัวนั้นเป็นยังไงคะ เกลือตัวนั้นไม่ละลายน้ำนะ ไม่ละลายน้ำอ้าวนั่นแสดงว่า ถ้าเกลือนั้นมีประจุเป็น2บวกหรือ3บวก รวมกับไอออนที่มีประจุ2ลบ3ลบย้ำนะ ต้องรวมกับไอออนที่มีประจุ2ลบหรือ3ลบนะคะ จะมี1บวกหรือ1ลบไม่ได้นะ จะมี1บวกหรือ1ลบไม่ได้นะคะ ถ้าเป็นแบบนี้เกลือกลุ่มนี้มันเป็นยังไงคะ มันไม่ละลายน้ำ เกลือกลุ่มนี้มันไม่ละลายน้ำนะคะ ไม่มี1บวกไม่มี1ลบนะ ไม่ละลายน้ำยกเว้นอีกแล้วไอตัวยกเว้นนี่ทำให้เราปวดหัวใจเนาะยกเว้นใคร ยกเว้นแมกนีเซียมซัลเฟต แมกนีเซียมอยู่หมู่2 2บวกซัลเฟต มีประจุ2ลบเนาะเกลือตัวนี้ละลายน้ำได้ดีนะคะ ข้อที่5ข้อที่5ในข้อที่5เนี่ย โลหะทรานซิชันหรือโลหะหมู่ B ค่ะโลหะทรานซิชันหรือโลหะหมู่ B กับซัลเฟตและไนเตรตมันจะละลายน้ำได้ดี นั่นแสดงว่าเกลือซัลเฟตหรือเกลือไนเตรตนะละลายน้ำได้ดีเนาะ ข้อที่6โลหะทรานซิชัน โลหะทรานซิชัน กับไฮดรอกไซด์ไอออนเนาะกับกลุ่มไอออนกลุ่มนี้นะคะ กลุ่มไอออนกลุ่มนี้มันจะไม่ละลายน้ำนะคะ ข้อที่7เกลือ ของเงิน Pb Hg2 2บวกเนาะกับหมู่7กับหมู่7ไม่ละลายน้ำนะคะข้อที่8ควรจำไว้นิดหนึ่งเกลืออะไรคะ เกลือ เลดทูซัลเฟต เลดทูไฮดรอกไซด์ เลดทูไอโอไดด์ไม่ละลายน้ำ มีข้อสังเกต 8 ข้อนะคะ 8 ข้อ หรือเราจะจำง่ายๆแบบนี้นะจำง่ายๆแบบนี้ว่า ถ้ามันมีบวก1หรือลบ1ในสารละลาย เนี่ย มีบวก1หรือลบ1ในสารละลายเพียงแค่ตัวเดียวตัวใดตัวหนึ่งก็ได้นะคะ ลักษณะสารประกอบไอออนิกหรือเกลือตัวนี้มันจะละลายน้ำได้ดี แต่ข้อยกเว้นนะคะ ข้อยกเว้นก็คือแมกนีเซียมไฮดรอกไซด์มันมีไฮดรอกไซด์ซึ่งมีประจุเป็นลบหนึ่งมันจะไม่ละลายน้ำนะคะแมกนีเซียมซัลเฟตมันไม่มีลบหนึ่งหรือบวกหนึ่งเลย แต่มันละลายน้ำได้ดี อันนี้เป็นการพิจารณาการละลายง่ายๆของธาตุหมู่หลัก ไม่ได้รวม transition นะคะ โอเค เราไปดูกันเลย แบบฝึกหัดที่ 6 ในหน้าที่ 31 นะคะ เปิดไปหน้า 31 ในแบบฝึกหัดที่ 6 เนี่ย เขาให้พิจารณาว่าสารประกอบไอออนิกต่อไปนี้ละลายน้ำได้หรือไม่ เอาแค่ 2 ระดับนะ ละลายได้กับไม่ละลาย เราก็ไล่ไปทีละตัวกันนะคะ <coughs> ข้อที่ 1 ข้อที่ 1 ดูตัวแรกก่อน ตัวแรก Cu ค่ะ Cu เป็นโลหะ transition ขออนุญาตใช้สัญลักษณ์ตัวทอทหารนะ transition นะคะ transition กับเกลือซัลเฟต ถ้าเป็น transition รวมกับเกลือซัลเฟตเนาะ transition บวกซัลเฟตไนเตรต บวกซัลเฟตไนเตรต มันจะละลายน้ำได้ดีนะคะเขียนตรงนี้เนาะลืมดู transition บวกซัลเฟตหรือบวกไนเตรต มันจะละลายน้ำได้ดี ข้อที่ 2 แมกนีเซียม แมกนีเซียมซัลเฟตเนี่ยเป็นข้อยกเว้นค่ะ แมกนีเซียมซัลเฟตมันเป็นข้อยกเว้น เป็นข้อยกเว้นนะ ตัวนี้มันจะละลายน้ำได้ดีนะคะ ข้อที่ 3 ข้อที่ 3 Na โซเดียม Na โซเดียมมันอยู่ในหมู่ที่ 1 ค่ะ โซเดียมอยู่หมู่ 1 เกลือของหมู่ 1 ละลายน้ำได้ดี เพราะฉะนั้นก็จะละลายได้ ข้อที่ 4 เราดูแล้วเนาะ มี 1 บวกกับ 1 ลบไหม เราไปเจอ Cl ค่ะ Cl นะ Cl คลอรีนอยู่ในหมู่ที่ 7 เมื่อมันอยู่หมู่ที่ 7 ไอออนลบของมันจึงมีประจุเป็นลบ1ถ้ามีประจุลบ1ลบ1มันจะละลายน้ำได้ดี 1 บวกหรือ 1 ลบนะคะ จับคู่กับไอออนตัวใดก็ตาม มันจะละลายน้ำได้ดีนะคะ ทีนี้ข้อที่ 5 มี 1 บวกกับ 1 ลบไหมคะ ดูตัวแรกคือ Ba Ba มันอยู่หมู่ 2 หมู่ 2 มันมีประจุเป็น 2 บวก ดูคู่ตัวต่อไป CO3 CO3 มีประจุเป็น 2 ลบนะ Ba 2บวก CO3 2 ลบ 2 บวกรวมกับ 2 ลบ ถ้าเป็น 2 บวก 3 บวกกับ 2 ลบหรือ 3 ลบ กลุ่มนี้มันจะไม่ละลาย เพราะฉะนั้นแบเรียมคาร์บอเนตก็ไม่ละลายน้ำนะคะ ข้อที่ 6 ข้อที่ 6 ถ้าเป็นโลหะทรานซิชัน Ag เนาะ เป็น Ag Ag Pb Hg ให้ 2 2 บวกเนาะ รวมกับหมู่ 7 เพราะว่าโบรมีนอยู่ในหมู่ที่ 7 มันจะไม่ละลายน้ำ เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบว่าไม่ละลายน้ำนะคะ ต่อไป Pb Pb เจอกับ O 2 ลบ Pb เจอกับ O เนาะ สารประกอบ O O มีประจุกี่บวกคะ 2 บวกค่ะ 2 บวก Pb ก็มีประจุ 2 บวก ตัวนี้ไม่มี 1 บวกหรือ 1 ลบนะคะ บวก 2 กับลบ 2 กลุ่มนี้จะไม่ละลายน้ำนะคะ ข้อที่ 8 ข้อที่ 8 ตัวแรกคือ NH4 นะ NH4 มีประจุบวก 1ในสารประกอบตัวนี้มี 1 บวก ถ้ามี 1 บวกมันจะละลายน้ำได้ดี เพราะฉะนั้นตอบละลายน้ำได้ดี ข้อที่ 9 ตัวแรกเลยคือ Li Li อยู่หมู่ 1 มีประจุบวก 1 เนาะ พอมันมีประจุบวก 1 หรือมันอยู่ในหมู่ที่ 1 นะคะ แบบนี้สารประกอบกลุ่มนี้ละลายน้ำได้ดี ข้อที่ 10 มี 1 บวก 1 ลบไหม เรามาเจอไฮดรอกไซด์ ไฮดรอกไซด์มีประจุเป็นลบ 1เห็นไหมคะ ถ้ามันมี 1 ลบอยู่ แสดงว่าสารประกอบตัวนี้ละลายน้ำได้ดีนะคะ ข้อที่ 11 ไฮดรอกไซด์ก็จริง แต่มันเป็นไฮดรอกไซด์ที่รวมกับ Fe ซึ่ง Fe เป็นโลหะทรานซิชันนะคะ ถ้าโลหะทรานซิชัน ทรานซิชันหรือแทรนซิชันก็ได้ มันรวมกับไฮดรอกไซด์ไอออน กลุ่มนี้จะไม่ละลายน้ำนะคะ ข้อที่ 12 ข้อที่ 12 ดูแล้วเจออะไรคะ Na Na มันอยู่ในหมู่ที่ 1 ถ้าเป็นเกลือของหมู่ 1 มันจะละลายน้ำได้ดี ละลายน้ำได้ดีนะคะ ข้อที่ 13 13 มีบวก 1 ลบ 1 ไหม แคลเซียม แคลเซียมอยู่หมู่ 2 พอมันอยู่หมู่ 2 มันก็จะมีประจุเป็น 2 บวก CO3 2 ลบนะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ไม่มีบวก 1 ไม่มีลบ 1 เนาะ อ่ะ ไม่มี 1 บวกและ 1 ลบเนาะ กลุ่มนี้ก็จะไม่ละลายนะคะ ไม่ละลาย ข้อที่ 14 เลดทูซัลเฟต มันจะเป็นข้อสังเกตในข้อที่เท่าไหร่ของเราคะ ข้อที่ 8 นะคะ เลดทูซัลเฟต เลดทูไฮดรอกไซด์ เลดทูไอโอไดด์ ไม่ละลายน้ำนะคะ ไม่ละลายน้ำ เป็นไงคะ พอที่จะพิจารณาการละลายของสารประกอบไอออนิกได้นะคะว่าสารประกอบไอออนิกตัวไหนละลายน้ำได้หรือไม่ได้ เราก็สังเกตง่ายๆว่า ถ้ามันมีบวก 1 หรือลบ 1 ถ้ามันมีบวก 1 หรือลบ 1 ในสูตรนะคะ แสดงว่าสารประกอบไอออนิกตัวนั้นมันละลายน้ำได้ดี แต่ถ้าเป็นเกลือของโลหะหมู่หลัก มันไม่มีโลหะหมู่หนึ่งเลย มันไม่มีแอมโมเนียมเลย หรือมันไม่มีไอออนที่มีประจุเป็น 1 ลบเลย สารประกอบไอออนิกตัวนั้นก็จะไม่ละลายน้ำนะคะ โอเค วันนี้แค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ